สวัสดีครับ วันนี้มาทำคดี ที่ศาลจังหวัดธัญญะนะครับ เช้าสืบพยานเสร็จไปแล้วก็ เป็นที่ เรียบร้อยดีนะครับ ก็เลยเหลือเวลาจะเบียดเวลามา ลง YouTube นิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ข่าวในวงการปืนเนี่ยค่อนข้างสับสนวุ่นวายนะครับ แล้วก็ ล่าสุดเห็นมีคำสั่งกระทรวงมหาดไทย ควบคุมการนำเข้าอาวุธปืนนะครับ ผมมีสโลแกนอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ต้องรณรงค์เลยครับ ปืนอยู่ในมือคนดีอยู่ในมือบัณฑิต เป็นแค่เครื่องกีฬาสันทนาการ และเครื่องป้องกันตัวยามฉุกเฉิน ไม้หน้าสามอยู่ในมือโจรอันตรายยิ่งกว่าปืนนะครับ อยากให้ทำความเข้าใจเพราะปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ แล้วก็ คนที่เล่นปืนเนี่ยเขาก็แสดงตัวเรียบร้อยแล้ว เป็นสุจริตชน เมื่อเกิดปัญหาเนี่ยอยากให้ไปควบคุมปืนในมือโจรหรือไปควบคุมปืนเถื่อนนะครับ ไม่ใช่มาควบคุมปืนของคนที่ถูกกฎหมายนะครับ ทีนี้เมื่อวานมีคำถามมาว่าเอ๊ะพี่ไอ้ปืนจุดสิบเอ็ดมมหรือจุดสี่ห้าเนี่ยหรือว่าจุดสามห้าเจ็ดเนี่ย อาวุธสงครามไหม เรื่องนี้ผมคุยกันมาตั้งแต่ผมเริ่มเล่นปืนใหม่ๆเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้ว ผมเล่นปืนมานานแล้วแต่ยิงไม่แม่นเป็นคนชอบอ่าเป็นคนรักนิยมปืน คืออย่างนี้ คำถามแบบเนี้ย มันมันเป็นอมตะมากจริงๆผมจะบอกงี้ว่ากฎกระทรวงฉบับที่สิบหนึ่งนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยออกตามความในพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนดอกไม้เพลิง สิ่งเทียมอาวุธปืนพศสอง ห้าสองสี่เก้าศูนย์เนี่ยก็คืออาศัยอำนาจตามมาตราหกและมาตราห้าสิบห้านะครับแห่งพรบอาวุธปืนเนี่ย แล้วก็เป็นกฎกระทรวงฉบับเนี้ยนะ ก็อยู่ใน เขาเรียกว่าในข้อข้อข้อที่สองบอกว่าอาวุธปืนที่นายทะเบียนออกใบอนุญาตให้ได้ตามกฎหมาย ได้ตามมาตราเจ็ดและมาตรายี่สิบสี่ต้องเป็นอาวุธปืนและชนิดขนาดคือหนึ่งลำกล้องมีเกลียวที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน สิบเอ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตร อ่าผมสรุปให้เลย ก็คือ ขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นปืนเพื่อการพาณิชย์ที่ประชาชนสามารถครอบครองได้เนี่ยก็คือ จุดสี่ห้านั่นแหละ ถ้าเกินจากจุดสี่ห้ามีเศษทศนิยมห้อยท้ายก็ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเมื่อจุดสี่ห้าเป็นอาวุธปืนที่ นายทะเบียนเนี่ยสามารถออกใบอนุญาตให้ได้เนี่ย ขนาดจุดสามห้าเจ็ดมันจะโตเท่าสามแปดถ้าไปเทียบเทียบเคียงจุดสามแปดนี่เป็นหน่วยหน่วยนิ้วถ้าไปเทียบเคียงหน่วยมิลลิเมตรมันอยู่ประมาณ จุดสี่ศูนย์มิลลิเมตรก็คือต่ำกว่าจุดสี่ศูนย์ดังนั้นเนี่ยมันก็คือยังอยู่ในระยะที่ไม่เกิน จุดสี่ห้า นิ้วนะครับก็คือเทียบอย่างนี้นะครับบอกว่าอย่างนี้แต่เว้นแต่เว้นแต่ลำกล้องที่ ไม่มีเกลียวอนุญาตให้โตได้พูดภาษาชาวบ้านคือสองเซนก็คือปืนลูกซองนี่แหละนะครับแล้วก็ไม่ควบคุมลำกล้องนะครับแต่ตัวตัวมีเกลียวเนี่ยเขาควบคุมอยู่ที่จุดสี่ห้า แต่ถามว่าเอาแล้วทำไมเวลาเราไปหานายทะเบียนตามอำเภอต่างๆท้องที่หรือเขตเนี่ยทำไมเขาพยายามไม่ออก ก็เป็นนโยบาย ของ การบังคับใช้กฎหมายเพื่อควบคุมสังคมว่าบางทีเนี่ยแม้กฎหมายให้ช่องก็จริงแต่เขาก็ ควบคุมเข้มงวดเฉพาะจุดนี้เพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่าสิบเอ็ดมมกับจุดสามห้าเจ็ดในเวลายิงแล้วมันค่อนข้างรุนแรงแต่จริงๆปืนที่รุนแรงกว่าสิบเอ็ดมมและจุดสามห้าเจ็ดก็คือจุดสี่สี่ครับเล็กกว่าเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันไม่จริงหรอกว่ากระสุนตัวไหนเนี่ยหัวกระสุนจะเล็กหรือใหญ่แต่มันอยู่ที่ว่า แรงขับดินปืนและคุณลักษณะของปืนประเภทนั้นสังเกตดูว่าจุดสี่สี่เนี่ยเล็กกว่าจุดสี่ห้าคือเล็กกว่าสิบเอ็ดมมแต่ถ้ามายิงเทียบกันเนี่ย ควายยังล้มนะครับประมาณนี้ก็ตอนนี้มาทำความเข้าใจนะครับเพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกแต่ทีนี้เวลาเราไปหานายทะเบียนนายทะเบียนเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะให้เราเขาบอกว่า คุณต้องเอาเอกสารประกอบการ กีฬาหรือเป็นสมาชิกสนามก็ปฏิบัติตามเข้าไปนะครับอันนี้ไม่ได้มีปัญหาช่วงนี้ต้องออกมาช่วยกันรณรงค์ว่า ท่านที่คึกคะนองนะครับที่ไปยิงปืนบนถนนหรือไป ยิงกันร้านเหล้าหรือยิงในบ่อนไก่เนี่ยผมบอกเลยว่า คนพวกนี้เขามีอาวุธปืนใช้แต่เขาไม่ใช่นักกีฬาหรือนักนิยมปืนในวงการปืนคนในวงการปืนจริงเนี่ยไม่มีทางไปยิงนอกสนามเลยครับ จะยิงกรณีเดียวคือป้องกันตัวเท่านั้นแหละถ้าปกติแล้วเขาไม่ยิงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนเล่นปืนเนี่ยถ้ายิงเมื่อไหร่ตายทันทีเพราะแม่นทุกคน standard ของคนเล่นปืนเนี่ยส่วนใหญ่แม่นทุกคนนะครับดังนั้นเนี่ยเขาไม่ยิงแล้วไอการยิงกระสุนนัดสองนัดบนถนนเนี่ยไร้สาระผมบอกนะผมยิงในสนามกันเป็นร้อย หลายกอง ชนิดหนึ่งก็สองกองบางทีเอาปืนไปสามสี่กระบอกยิงกันไปเถอะไม่ใช่แค่นั้นเพื่อนๆขนกันไปเนี่ย สามสิบสี่สิบกระบอกทั้งสนามยิงกันเข้าไปนะครับงั้นการยิงกระสุนบนถนนเนี่ยมันไร้สาระผมบอกเลยแล้วก็ไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกับกลุ่มที่ผมกำลังพูดคือคนนักนิยมปืนที่ถูกกฎหมาย ที่ทำตามกรอบกฎหมายอยากให้ส่วนภาครัฐเนี่ยเข้ามาดูนิดนึงว่า เวลาควบคุมเนี่ย คันหัวอย่าเกาก้นนะครับคันหัวต้องเกาหัวคันก้นเกาก้นอย่าเกาผิดที่นะครับ ไอ้บีบีกันหรือว่าแบงก์กันที่มาดัดแปลงเนี่ย มันไม่ใช่คนกลุ่มคนที่นักนิยมปืนแล้วก็ไม่ทำตามกฎหมาย ปืนก็ผิดกฎหมายครอบครองก็ผิดกฎหมายใบอนุญาตก็ไม่มีพกพาก็ผิดยิงก็ผิดแต่เวลาเกิดเหตุปั๊บคุณมาควบคุมคนดีเอาอย่างเงี้ยคุณคิดตามผม คุณยึดปืนในมือคนดีไปหมดเลยอะเหลือแต่ปืนเถื่อนอะคุณจะอยู่ยังไงไปทำความเข้าใจครับโอเคครับ